ครับ นะปั่นสบายนะ
ชิว
ถ้าปรับเบาะให้หลักคานให้พอดีกับขานะ มันจะ
มันจะไม่เมื่อย
ไม่ตึงมากให้มันหย่อนๆหน่อยๆนะ
ครับ
ขนาดนี้ขนาด
ให้มันเป็นอิสระ
ใช่
กลัวกลัว
มันจะเป็นการ ส่งไม้กันนะฮะ ส่งไม้กัน <laughs> กล้องหล่นนะ <laughs> ด้วยเลย
ต้องทำมาหากินนะ
เนี่ย ระยะทางก็เกือบ20โลเลยนะ
ครับ
15กิโล16กิโลเชียวนะเนี่ย ทั้งขึ้นฟุตบาททั้งเลาะริมน้ำ <laughs> ทั้งไต่หญ้าขึ้นเนิน ทางตรงนะทางเลี้ยวไม่ได้นะ ปั่นไปนะฮะ ถือว่ารถดีมากนะฮะ ได้ศูนย์ ไม่วอกแวก ตอนแรกตอนที่ขี่แรกๆอ่ะมันหย่อนไปหน่อย ก็คือต่ำไปหน่อยมันตอนปั่นจะอยู่ประมาณนี้
อ่าฮะ ไม่งั้น
จะเริ่มปวดตรงนี้ละปั่นมาสักกิโลนึง
อ่าฮะไม่งั้นไอ้พวกที่
จะเริ่มตึง
fitting กันก็จะ เขาคงไม่ไป set up กันหรอกพี่
ใช่
ไอเรา fitting กันแบบกันเองกัน
แล้วลองกับ
กูพักรักจำ
สวัสดีครับผม
พ่อป่อง สมัยหนุ่มเลย พ่อสมัยบวชพ่อป่องนี่คือ ชายเที่ยง
ตอนนี้เราอยู่ที่แลนด์ไบค์นะฮะวันนี้เราจะเอารถไปขี่กัน
จะไปแล้วเหรอ
ไปอีกแล้วฮะ
โอเคโอเคโอเค
นี่ผมวันนี้ผมเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่โอ้โหถุงเท้าเขียวใช่ไหนคุณ
อันนี้ไปชน
เอา ถ่ายหน่อยดิ
เอาถ่าย
อ่ะ คุณติดกล้องแล้วนี่โอเคเรียบร้อยเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่
อันนี้ช่องอะไรนะ
ช่อง dadmom โฟร์วิลโฟกัส
dadmom 4wdfocus
โอเคนะ
มีอะไรบ้างช่องนี้มีอะไรบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องปิดอันนี้ก่อนนะฮะ
ฮะ
เราต้องใส่แมสด้วยนะ คุณต้องเตรียมแมสไปด้วยนะเดี๋ยวแวะเซเว่นเขาไม่ให้เข้านะเว้ย
นี่อยู่คออยู่คออยู่คอผม
ฮะ อยู่ใช่ไหม
เอาอะไรไปเอาอะไรไป
วันนี้ผมเอา Bianchi นี่ Bianchi ไฮบริดนะฮะ
ครับ
คันนี้ 7,000 กว่าบาทเองนะอุ้ยอันนี้เราเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ฮะ พับได้สบายโอ้โห
7 กว่าบาท
ตรงเป้าเลยเว้ยโอ้ มา เดี๋ยวนะ
ผม
ปึ๊บเดี๋ยวผมตั้งกันมา
ส่วนผม เอาคันนี้ไปผมเอาคันนี้ไป ซูม
อันไหนคุณเอาคันไหนไป
เอาซูมไป
นี่นะฮะซูมคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยี่ห้อซูมเหรอจากที่ไหนเนี่ยของอะไรเนี่ย
ไม่
คันนี้เท่าไหร่หมื่น
11,500
รู้สึกคุณ
จำราคาได้อย่างเดียวเท่านั้น
มาทีไรคุณเอาแต่คันแพงๆกว่าผมทุกทีนะ คราวที่แล้วผมมาปั่นนี่ผมก็เอาแค่5,000เอง ฮะ คันไหนไม่รู้อะไปแล้ว
โน่น
ใจแอน
ผมเอาคันนั้นไปคันเอ
ไปแล้ว คุณล่อซะ20,000เลยงวดที่แล้ว งวดนี้ผมอุตส่าห์ขยับอัปเกรดมาเป็น 7,000 กว่าบาท คุณล่อไปสักหมื่นกว่าบาทเลย
ใจจริงผมกะว่าจะเอาฟูซับไปเลยนะ
คุณจะเอา50,000เลยเหรอ ฮะ ใช่ไหม
เออ
โอ้โห นี่
ไอ้มันสวยไม่คน
ดิสเบรกโอ้โหคุณเอาเปรียบผมทุกอย่างนะไปปั่นด้วยกันเนี่ย
ไม่ทีแรกผมว่าจะเอาล้อ20
ฮะ
นิ้วไปผมกลัวตามพี่ไม่ทันผมก็เลยเอาคันนี้ไปเลยอ่ะ
ฮะ โอ้โหไปปั่นทีไรนะเอาแต่ดีๆทั้งนั้นเลยแล้วดูให้ผมปั่นอย่างเงี้ยราคาเงี้ยแต่อย่างเงี้ยผมชอบไม่
ผมรู้ผมไว้พี่เลือกกัน
จริงจริงๆอ่ะ จริงๆผมไม่ได้เลือกดูราคานะผมเลือกคันที่ผมชอบก่อนเลยอ่ะ
เออชอบ ชอบชอบ บางทีไม่จำเป็นต้องเรื่องราคาพี่
ว่าแต่เดี๋ยว ว่าแต่มันไม่มีขาตั้งกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้ยยะ
เวลากันนั่งกันนอนอย่างนี้เลย
แล้วตอนเราไปจอดเราทำไงอ่ะ
นอนนี่แหละ
ไปกินข้าวนอนเลยเหรอพิงต้นไม้เอา
ทิ้งร้านเขา
นะ พิงต้นไม้เอา โอเค
ไปพุทธมณฑลสาย
โอ้โห
สี่ครับพุทธ
นี่นะฮะโอ้นี่โอ้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่พี่มาเช็ดรถเลยเหรอครับเนี่ย
ครับมาซื้อบ่อยครับร้านนี้
โอ้โห นี่เป็นลูกค้านะฮะ
เป็นลูกค้า
ลูกค้าเช็ดเองเลยนะฮะ
ครับ
อยากได้แบบไหนก็เช็ดทำเอาเลย
เหรอโอ้นี่พี่มาเหมาเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
เปล่าครับผมซื้อแค่คันเดียวครับ
อ๋อผมเห็นจอดเยอะแยะนึกว่าจะมาเหมาเลย
ไม่ใช่ครับ
นะ ไปขี่ด้วยกันไหมพี่
เอาเดี๋ยวว่างๆไว้ไปขี่ด้วยกันครับ
<laughs> นะ
ครับ
พี่เขาปั่นอยู่แถวแถวพระรามห้า
เนี่ย อ๋ออยู่แถวพระรามห้า
ครับ
พระรามห้าอยู่
พระรามห้าแถวบ้านผม
อ๋อนนทบุรี
สะพานนครแถวนครอินทร์ป่ะพี่
นี่แปลกนะพระรามสี่อยู่คลองเตยทำไมพระรามห้าไปกระโดดไปนนทบุรี
เออ ไม่กระโดด มันแล้วแต่
ฮะ พระรามสามก็อยู่ใกล้ๆพระรามสี่
ครับ
พระรามสองก็อยู่ใกล้ๆพระรามสามต่อกัน
พระรามแปด
ทำไมพระรามห้ากระโดดไปนนทบุรีนะ
ไม่รู้
นี่หมวกพี่แลนก็ให้ยืมนะฮะไหนเอาไหนนี่สวยนะหมวก
ใช่ใช่อะไร นี่นะฮะหมวก Specialized
คือผมมันร้อนไงผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยคุณใส่ชุด นี่ โอ้ผมก็เลยต้องเตรียมหมวกแก๊ปมา
อ่า
เนี่ยหมวกแก๊ปแล้วก็ใส่นี่ทีนึง
อ่าดีดี
เพราะว่าอะไรไหมร้อนมา
อ่า
แต่วันนี้อากาศดีนะ
ดีฝนตกมาเพิ่งตกเพิ่งตกเพิ่งหยุดไป
ฮะ
ฝนเพิ่งหยุดไป
เหรอ
ใช่
นี่นะฮะ
จุดหมายเรา เอาสักกี่กิโลพี่อยากได้กี่สักกี่
ตอนนี้อยู่ที่สาย6
สายหก
พุทธมณฑลสาย6วันนี้เราจะปั่นย้อนกลับไปสาย4เลย
อ่า
ไปทานข้าวเที่ยงกันที่พุทธมณฑล
สายสี่เดี๋ยวผมพาไปทางลัดเลาะ
สวน พุทธมณฑล
ใช่ไปทางลัดเลาะ
นี่คุณติด GoPro แล้วใช่ไหมคุณจะติดถ่ายเนี่ยโอ้วันนี้เตรียมมาดีเลยนะ
ติดแล้วติดแล้ว เตรียมมาทุกอย่างเลยพี่
โอ้ร้ายว่ะ
ลาย
ผมเอ้ยคุณไม่มีให้เผื่อผมหน่อยเหรอ
เตรียมทั้งกายเลย
ฮะเอ้ยผมต้องถือทีนี่เอาอีกแล้ว ให้ผมถืออีกแล้ว <laughs> อะผมต้องขี่มือนึงถือมือนึงเนี่ยคราวที่แล้วนะผมก็เข้าเกียร์ทางนี้ไม่ได้เพราะมือนี้ถือกล้อง
อ่า ครับ
นะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมถ่ายให้
ฮะ คราวนี้ผมคงต้องขี่เพียวๆแล้ว นะเดี๋ยวให้ผมไป warm หน่อยนะคุณถ่ายผมหน่อยก็ได้
อ่า เหรอ
ตรงนี้นะผม warm ที่หน้าร้านกันแป๊บนึงเดี๋ยว แต่สูบลมให้หมดแล้วนะ
เรียบร้อยเช็คหมดแล้ว
ขอเช็คนิดนึง
อ่า ระวังน้ำมันแฉะนะ
นะ
น้ำมันแฉะ
นะเดี๋ยวขอผม warm หน่อย
ก็เดี๋ยววันนี้เราไปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันปั่นจักรยานนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง dadmom กับข้าวปุ้น สตอรี่นะ
เข้าเกียร์เลยนะ
แต่ก็โอเคแหละ ตอนนี้อยู่ที่จานเล็กอยู่นะ จานสองจานกลาง จานสองจานกลาง ไปเราก็ไปปรับเอา
ครับ
ไม่มีขาตั้งมานะฮะ
ไม่มี
ก็คือรถพวกนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใส่ขาตั้งกัน เนาะ
รถทำมาแพงนะแต่ไม่รู้มันไม่แม่งไป
แต่ใส่ก็ได้นะอยากจะใส่ก็ได้แต่อันนี้เราเอาแบบที่มีขาตั้งไป
ครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวผมคงไม่สะดวกที่จะถ่ายนะฮะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ก็คือผมต้องลุยละ เนี่ยนะสนใจมาดูได้นะอยู่ที่แลนด์ไบค์มาลองขับได้เลยล่ะเหมือนเราเนี่ย
นี่ผมชอบ
นะ
feel นี้มากเลย
ฮะ
โช้คอะโคตรนุ่มเลย
มีโช้คอีก
เออ
โอ้แล้วผมอ่ะ ไม่มีอะไรเลย <laughs>
เนี่ยมันโช้คเป็นแบบ
นี่แพงกว่าผม 3,000 เองนะมีโช้คด้วยนะ
มีโช้คแล้วก็มีปลดล็อกเนี้ย
มีอะไรปรับ ล็อกโช้ค
ล็อกโช้คเป็นแบบ
ไหนอะไร
touring เห็นไหม แข็งเลย
อันนี้คือคุณล็อกโช้ค
ใช่อันนี้
แล้วนี่ปล่อยโช้ค
เห็นปะ
โอ้โห
คนละ feel กันเลย
เปลี่ยนไหมคุณเอาคันนี้ผมขี่คันนี้ เอาไหม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกลางทาง
ฮะ
เราไปลองไปสอบถามกลางทาง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยนผมคือผมอยากจะขี่ Bianchi นะฮะ คือแล้วแต่ความชอบนะ บางทีแบบ
ผมรู้แล้วว่าพี่ชอบเป็นที่
ราคาไม่เกี่ยวนะ
อ่า
จริงๆราคาไม่เกี่ยว อยู่ที่ความชอบ
ใช่
บางคนชอบขี่แบบไหนคือซื้อคันที่เราชอบขี่อ่ะ เอาที่เราสบายใจ
ครับเอาที่สบายใจนะ
สบายใจสบายกระเป๋า
เออ
เนาะ
ใช่
นี่นะฮะมีเยอะนะฮะมาลองได้ นะฮะวันนี้เราลองไฮบริดเพราะเราเดี๋ยวเราจะไปพุทธมณฑลกัน
ใช่แบบลุยสวนไง
นะแต่
ลัดเลาะ
ถ้าเกิดอยากชมตอนขี่เนี่ยช่องผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายหรอก
มี อ่า
เพราะว่าผมไม่ได้มีตัวล็อกมือถือ
ต้อง ดูทาง
ให้ไปดูช่องนี้นะฮะ
อ่า
ช่องนี้เขาติด GoPro เลย
ครับ
คุณไฮโซนะ ซื้อ GoPro มาติดนี้เลยตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัว10,000 กว่าบาทเอง
โอ้หลายตังค์นะ เนาะผมใช้กล้องมือถือธรรมดานะฮะ
ครับ
ก็คือไปดูที่ช่องข้าวปุ้นสตอรี่ได้เลย
ใช่แค่เปลี่ยนสลับกัน
นะ ก็จะเห็นว่าวันที่ไปขี่เนาะ
แล้ว บรรยากาศเป็นยังไง
จะเห็นผมบ้างเนาะบางคนเขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นผม
ใช่ใช่
ก็ไปดูกล้องนี้ก็จะเห็นผม
ครับ
ถ้าเป็นกล้องนี้ก็จะเห็นคุณแต่ตอนขี่ไม่ค่อยเห็นใครละเพราะกล้องผม <laughs> ผมขี้เกียจถือ
ครับผม
ผมไม่น่าจะเตรียมตัวล็อกตรงนี้มาเนาะเนี่ยจริงๆผมมีนะ
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวล็อกตรงนี้ล็อกแฮนด์
ใช่ ทุกเราต้องเอาเขาเรียกอะไร
ว่าแต่แฮนด์ตัวนี้สวยเนาะคุณดูดิ
เออ
โอ้นี่มัน
เขาทำมาอย่างนี้เลยวะ
ขึ้นเงานะไหนคุณจับดิ ขึ้นเงาดีเนาะหรือว่าเขาทำให้
มันขัดมาหรือว่าไงพี่
มันขัดหรือไงวะเนี่ย
หรือว่าไงแต่มันดูขัดมันสีนี้ตรงนี้ไม่ออกนะเห็นไหม
ฮะ
สีตรงโลโก้มันอะ
สวยเนาะ ทำดีเนาะ สวยนะก็ 7,000 กว่าบาทเองนะฮะ ล้อหลังคงแน่นเนาะเครื่องหลังโอเค ไม่ใช่ขับไปเกียร์ผมกระดัก
รอบที่แล้วแม่ง
อ่ะ ฮะ
หลักอานรั่ว ร่วง
รอบที่แล้วหลักอานร่วงเพราะว่าไม่ได้เตรียมหกเหลี่ยมไปงวดนี้ผมเตรียมมาแล้วอยู่ในกระเป๋า
เออมันล็อกไม่แน่นล็อกไม่แน่น
ล็อกไม่แน่นอันนี้แน่นอนไม่เราไปเอาขึ้นได้แหละ
ใช่
มันเตี้ยแล้วเราไปปรับขึ้นปรับลงแล้วเราไม่ได้เอาหลักอานไป
เราล็อกมันไม่ดี
นะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยแล้วนะ
ไปดูกันไปติดตามกันนะครับผม
ไปนะก็ อยากดูแบบติดกล้องขี่ก็ไปดูกล้องตัวนี้
ครับ
นะข้าวปุ้นสตอรี่
ครับผม
นะไปโอ้ย
เอ้ย
แล้วหาข้าวเที่ยงกินข้างนอกนะบอกแกไม่ต้อง
บอกแล้ว
บอกแล้วนะ เดี๋ยวเราซื้อขนมมาฝาก
บอก เขามีงานกันพูดเลย บอ
อันนี้หมวกคุณเอามาเองมั้ยเนี่ย
ให้หมวกมาเอง
เฮ้ยสวยว่ะ หมวกคุณเหรอ
ซื้อตั้งแต่สมัยตั้งแต่ปั่นจักรยานแรกๆอ่ะ700 เอง
เออสวยสวยดีว่ะแว่นก็สวยเลย
แว่นนี่ซื้อล็อก บ่เอา
เอาอะไร
บอ ซื้อก็เอา อร่อยไป
เดี๋ยวซื้อของมาฝากโอ้โหพี่จะให้ตังค์จะให้ pocket money ด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวเราจะซื้อขนมมาฝากน้องๆหนูๆ
เอาไว้นั่นเอาไว้นั่นแหละ
ไป <laughs> อันนี้คุณถ่ายแล้วเหรอน่ะ
ยัง
อ๋อเหรอ อ่ะกดละ อ่ะคุณไปก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายสักนิดนึงตรงนี้อ่ะไป ไหนเบรกหน้าวะเบรกหน้าเบรกหลังนี่เบรกหลังนะ เกียร์ก็ยังเข้าไม่ค่อยเป็นไป ไป เฮ้ยนี่ต้องจับ GPS ไหมเนี่ย ไม่ต้องจับหรอกนะไปตามถามเอาเขาแล้วกัน ฮะ
เอากล้องมา
เรายังไม่เคยไปนะครับแต่ว่า
เอากล้องมา
เดี๋ยวถามเอากล้องไปไหน
เอากล้องถือให้
อ่ะ เพิ่มส่งกล้องนะฮะนี่ดูเบนชี่เนี่ยนะ
ไปเลย
สบายนะเนี่ยดู
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยแต่เบาะยังต่ำอยู่เนี่ย <laughs>
จริงเหรอ
ได้ไป กำลังดีกำลังดี
อ่าฮะ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวรถมาพี่แป๊บนึง เซ็ตก่อนเซ็ตตัวเข้ากับรถก่อน
เกียร์ โอเคเลยโอเคเลย
เปลี่ยนเกียร์ไม่เป็น <laughs> เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้ เดี๋ยว หามากเลย เฮ้ย เปลี่ยนเกียร์ไม่เป็นอ่ะ <laughs> เดี๋ยว อายมากเลยอ่ะ อายมากเลยเปลี่ยนเกียร์ไม่เป็น
เปลี่ยนเกียร์ไม่เป็น
เดี๋ยวเปลี่ยนไงวะ
นี่ไงมีชิปตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้
มันไม่เหมือนกันหรอกพี่
เหมือนเนี่ย ไม่ได้ถามแกนี่ตบนี่เนี่ยชิปน่าจะเป็นตัวนี้
อ๋อผมรู้แล้วไอ้บ้าเลยผมงง
หมุนเอา
อันนี้คือตบทำให้มันเฟืองใหญ่
ชิป
เฟืองใหญ่นี่
กดลงโอเคไหม
โอ้ เก็ตละ
ไปเรียบร้อยไปโอเค
อายมากเลยอ่ะ
ฮะ
อายมากไม่ได้เล่นมุกนะพี่
ตรงนี้อะไรวะนี่ นี่แตงโมอะไรนี่สวนอะไรเขาเนี่ยสวยนะ
เป็นโรงงาน
ฮะ นี่นะ ของผมนิ่มนะเมื่อกี้ผมลองเปลี่ยนเกียร์แล้วนิ่ม ใช้ได้เลยนะเบาเบาไม่หนัก
โอ้ย ไอเราก็นึกว่า อะไรวะ
ได้ไหม
โอ้มันแบบมันอยู่ใน นี่หมดเลย
ฮะ
โอเคเข้าใจละ
ได้ไหม วันนี้เราไม่มีขาตั้งเราต้องจับรถไว้ <laughs> อ่ะ
ไปยัง
ไป
ไป
ได้นะ
พร้อมแล้ว
มาพอละ
เมื่อกี้ ฮะ
ผมเดี๋ยวผมปั่นละไม่ต้องถ่ายละ
จริงอ่ะ
โอเค มา
อ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยไปได้ปะ
เดี๋ยวนะเราคล่อมไว้ก่อนคล่อมไว้จะได้สบายป่ะ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปถึงนู่นเราค่อยถ่ายทีนะ
อ่าฮะ
ตอนนี้โอเคไปดูที่กล้องตัวนู้นได้นะฮะแต่เมื่อกี้ลองเข้าเกียร์แล้ว
ครับผม
โอเคนิ่มนิ่มนิ่มดีนะฮะ
ใช่ นิ่มดีแต่มัน feel มันก็อีกแบบหนึ่งอ่ะมันคนละ
ฮะคุณไม่เคยขี่รถไฮบริดใช่ไหม นี่ไฮบริดผมชอบมากนะ ขี่แล้ว
อันนี้มันหน้ามันจะต่ำกว่าไง
จริงๆอันนี้ไซส์ใหญ่นะเนี่ยผมยืนแล้วมันยังครับแต่ว่าผมขี่ได้นะจริง
ไซส์ใหญ่นี่ไซส์ อันนี้มันไซส์เล็กวะ
ๆฮะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเล็กปะ
เนี่ยจะเห็นว่าตอนผมคล่อมเนี่ยมันตุงมันดันเป้าอยู่นะแต่ว่าจริงๆแล้วขี่ได้ถ้าขี่เป็นนะ ขี่จักรยานเป็นขี่ได้หมดแหละ <laughs> เด็กต่างจังหวัดเขายังขี่คันอะไรนะ รถอะไรนะ
ขาข้างเดียวมันปั่นได้เลย
นะยืนปั่นไม่ต้องนั่งเลยเนาะ โอเคครับก็ติดตามชมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลงให้ชมเรื่อยๆนะฮะวันนี้ผมจะไปลองขี่ละ เดี๋ยวเจอวิวตรงไหนสวยๆจะถ่ายชมนะฮะ นี่นะฮะเบนชี่นะฮะเบนชี่ เป็นรถในฝันนะฮะ ของใครหลายๆคนนะของผมด้วย
รวมทุกคนถ่ายด้วย
ใช่ผมอยากได้เบนชี่คันเป็นแสนอ่ะขอโทษนะ ไม่ทำไมผมถึงชอบเบนชี่รู้ไหม
ไม่ครับ
ผมชอบสีฟ้า ผมชอบสีเขียวเงี้ยผมชอบสีของมันเป็นเอกลักษณ์ดี
สีมัน
คือเนี่ยเห็นไหม
ไม่เหมือนใคร
มันก็มีคนเหมือนแล้วนะเดี๋ยวนี้
เหรอเริ่มเหมือนแล้ว
<laughs> ก็มีคนเหมือนแต่ว่าผมด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยผมชอบสีเนี่ยเขาบอกสีเขียวสีเล็กอะไรเงี้ยเห็นไหมถุงเท้าผมยังเขียวเลยไหม
ครับ
ถุงเท้าผมก็สีน้ำเงินเห็นปะ เนี่ยเห็นไหม โอเค
ไปยัง
ไร้สาระแล้วไปดีกว่า <laughs>
สวัสดีครับ
มาตอนนี้เรามาถึงที่ พุทธมณฑลแล้วนะ
พุทธมณฑลแล้ว
เราขี่จากร้านพี่แลนมา
ใช่
โดยใช้นี่คู่ใจเบนชี่
เบลชี
เป็นจักรยาน
อาลู
อะไรวะไฮบริดทัวริงนะ
ทัวริง ครับผม
คันละ 7,500 บาท
7,500 บาท
มีถลอกนิดๆหน่อยไม่ใช่
ครับตามสภาพ
เรื่องสำคัญ
ใช่ครับ
นะแต่ว่าปั่นได้ดีมากเลยปั่นจากสาย6มานะเนี่ย
แต่ปั่นได้ ใช่
ระยะทางก็เกือบ20โลเลยนะ
ครับ
15กิโล16กิโลเชียวนะเนี่ย ทั้งขึ้นฟุตบาททั้งเลาะริมน้ำ <laughs> ทั้งไต่หญ้าขึ้นเนิน
ทุกอารมณ์
วิ่งมาลูกอะไรนะ
ลูกระนาดลูกหนอนตัวหนอน
ลูกหนอนตัวหนอนทางเรียบถนนใหญ่ นะ
ใช่
ไต่มาแล้วไปหมดยกเว้นอย่างเดียวคือเขาใหญ่
<laughs> ได้
<laughs> นี่เขาไม่ให้ขึ้นเนาะหญ้าไม่เอาอีกไม่ปั่นไปเดี๋ยวเราจะ
ครับ ไปไหนกันตอนเนี่ย
ก็ไปหาของกิน
ปั่น
หาข้าวกิน
ชิวๆ
อันนี้ปั่นชิวๆในตอนนี้อยู่ในพุทธมณฑลนะเนี่ยสวนพุทธมณฑล
ครับวันนี้อากาศร่มรื่นมาก
ร่มรื่นนะ อากาศดีมาก
เย็นสบายใช่น่ามาปั่น
เมื่อกี้เห็นนักปั่นมาปั่นอยู่เนาะ
คู่หนึ่งใช่
เราจะไปหาอาหารกินหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เราคาดผิดเรากะว่าจะมากินข้างในสวน
มากินนี่แต่ไม่มี
กะว่าบรรยากาศดีๆ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าร้านขายนะแต่คนครัวไม่อยู่
ครับพ่อครัวไม่อยู่
ไม่มีคนทำให้กิน
อาทิตย์หนึ่งหยุดไป
อันนี้ของคุณยี่ห้ออะไรเนี่ย
ซู
อันนี้
มารูดิสเบรก
เห็นแกบอก10,000 กว่าบาทเนี่ย 10,500 ป่ะ
11,500
11,500 เป็นดิสเบรกด้วย
ใช่ครับ เป็นดิสเบรกตัวใหม่
มีโช้คเนี่ยโช้
โชว์กล็อกปรับระดับได้2 step
คใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือแบบ ทางเรียบ
อ่าฮะ แต่นี่สวยเนาะไอ้ซี่เลือดมันสวยนะ
ใช่ครับ
นี่ที่ร้านพี่แลนนะแลนไบค์
แลนไบค์พุทธมณฑลแสง
ด้วยความอนุเคราะห์ให้เราเอารถมาลอง test ดูเนาะ
ทดสอบใช่ครับ
ว่ารถแต่ละคันที่แกทำมาเนี่ย แก จริงๆแกไม่ได้ระบุนะว่าให้เราใช้คันไหนนะ
จิ้มมา
เราเลือกเลย
จิ้มเลย
มาถึงตอนเช้าเนี่ยเรามาถึงปุ๊บเราก็บอกว่า อยากได้คันไหนแบบเราไม่ได้เตรียมเลย
ใช่
ไปเห็นคันนี้ผมเห็นเบนชี่ปุ๊บผมแวบเดียวผมเอาเลย
ถูกใจสไตล์พี่ครับ
ใช่ไหม คราวที่แล้วผมขี่ใจแอน
ครับ
คือไม่ใช่ว่าแกแบบว่าอ่ะวันนี้จะให้คันนี้ไปขี่วันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คือมาถึงปุ๊บเนี่ยเรา
อยากลองคันไหนอยากได้คันไหน
อยากลองคันไหนปุ๊บแล้วแกก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ครับแกทำไม่ได้หมดแล้ว
แกก็มาตั้งเบาะตั้งอะไรให้นิดเดียวเองเนี่ย
สูบลมเติมลมแน่ใช่ไหมล่ะ
เติมลมให้หน่อยเดียวแล้วก็นี่เราก็ขี่กันมาเนี่ย นะคือเกียร์แกไม่ได้ตั้งด้วยซ้ำ
ครับ ไปเสร็จแล้วน้องลูกน้องเขาทำหมดแล้ว
ก็คือแกตั้งเบาะให้หลักอานให้เท่ากับเราพอดีแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่
เนาะแล้วก็กระติกน้ำเราก็ติดกันเอง
ใช่อันนี้มาใส่
เนี่ยเนาะยืมมา
ไปขายมา
อันนี้เป็นดิสเบรก
ดิสเบรกเป็นเอเว
เมื่อกี้ขับมาแล้วเป็นไงบ้างดิสเบรกมันเกาะดีไหมั
ม นตอบสนองดีกว่านะพี่
จับดีไหม
จับดีกว่า
มันไม่ตายด้วยเขาบอกว่า มันไม่ตายใช่ไหม คือมันไม่จับแล้ว
คือข้อดีของมันเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่
ยังไง
แล้วก็เบรก ตอบสนองดีกว่า
มันเป็น ABS เหมือนรถยนต์ไหมแบบจับจับปล่อยปล่อยจับจับปล่อยปล่อยแบบ
ไม่ ไม่น่าขนาดนั้น <laughs> แต่ขอบแต่
ไม่ขนาดนั้นนะ แต่เขาบอกว่ามันไม่ล็อกไม่ใช่เหรอถ้าเกิดพวกเสือภูเขาเดี๋ยวนี้ใช้ดิสเบรกกันเยอะ
อืม
ตอนลงเขาอ่ะมันปลอดภัย
ครับใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกก้ามปูอย่างเงี้ย
มัน
เนี่ยมันล็อก
แล้วอย่างหนึ่งขอบล้อเราต้อง ปั่นไปนานๆอ่ะ มันจะสึก
ขอบล้อใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นขอบล้อดีๆเนาะสมมติซื้อขอบล้อแพงๆมาไอ้พวก Bontrager หรืออะไรเนี่ยอาพาชิโอ
โอ้ อะไร
ดิสเพราโดเลย
อะไรสักอย่างเออที่แพงๆอ่ะมันไม่คุ้ม
<laughs> มีไหม <laughs> ใช่ไหม
อืม
มันก็จะทำให้จับตอนมันจับที่ขอบล้อมันจะเสียใช่ไหมเนี่ยมันจะมีรอยเนาะ
ขอบมันจะสึกไปเรื่อยๆใช่
ก็คือเปลี่ยนเบรกแต่มันก็นานเลยเนาะ
ใช่มันก็นาน
แต่มันก็ไม่สวยไงมันจะเป็นรอยอย่างงี้
มันไม่สวยไง เออ
รอยดำๆแต่ถ้าเป็นหมูนี่ นี่
มันก็ลึกเข้าไปอะไรประมาณนี้
ใช่ มันลึกเข้าไปเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นดิสเบรกเนี่ยแล้วก็ ดิสเบรกมันก็สึกนะ
ดิสเบรกกระสึกแต่มัน
ก็เปลี่ยนดิส มันถูกกว่าล้อบ้างเถอะใช่ไหม
มัน <laughs> ล้อมันไม่เป็นรอย
เพราะยิ่งล้อ Bontrager ล้อ Desperado เลยพวกเนี้ย ยิ่งแพง
ครับ
ใช่ไหม Desperado มันไม่มีมันหนาเฮ้ย
แล้วมันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะดิสเบรก
ผมเพิ่งสังเกตคุณไม่มีจุกปิดนะเนี่ย
เออไม่มีเขาไม่มี
ฮะ
แกไม่ได้เปิดให้ปิดไว้ให้
ตอนสูบแกลืมปิดอะดิ
ไม่มีมันไม่มีอยู่แล้ว
ฮะของผมมีแบบว่าของผมมี
มี <laughs>
นี่ผมยางผมนี่ไซส์เสือหมอบเลยใช่ไหมเนี่ยไซส์ 700 ซีซี
700 700ใช่ครับ รอ700
ล้อ700
ใช่ไป
ไปเดี๋ยวเราหาทางออก
ถึงเวลาละ ถึงเวลา on tour กันละ
เมื่อกี้เรากิน
หิวข้าวแล้วกินข้าวต่อ
น้ำมะพร้าวมา2ลูก
เออ
ไปคุณนำดีกว่า ไปทางถนนเนี่ยเรียบๆผมจะถือกล้องถ่ายไปด้วยนะ
ไปถูกไหมเนี่ย
เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างนอกเราไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าไม่สะดวกถือกล้องด้วย
เออ อันตรายอันตราย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะของ ที่พุทธมณฑล สวยนะฮะ รอบนึงเนี่ยตรงเนี้ยประมาณ ถ้าปั่นดีๆนะคดไปคดมาคดไปคดมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยได้ถึง10 กิโลเลยนะ 8-9 โล ฮะ
ที่ผมที่เขาปั่นเอาเด็กอ่ะเขามาปั่นอย่างเงี้ย200 โล
แต่ถ้าเกิดปั่นคดไปคดมานะ
ใช่
รอบไปรอบมารอบไปรอบมาใช่
ซ้อมไปซ้อมซ้อมซ้อมแบบชิวๆน่ะ200
ซ้อม แต่ถ้าเกิดปั่นรอบเดียวเป็นวงกลมเนี่ยประมาณสัก5 กิโลกว่าๆ 5.6 5.7 แถวเนี้ย นี่รถได้ศูนย์นะผมปล่อยมือนะนี่เห็นปะ นี่นะ ปล่อยมือได้เลยนะ ถือว่ารถได้ศูนย์ดีมากเลยนะเนี่ยปล่อยมือนะฮะปล่อยมือขับ ทางตรงนะทางเลี้ยวไม่ได้นะ ปั่นไปนะฮะ ถือว่ารถดีมากนะฮะ ได้ศูนย์ ไม่วอกแวกนะ
ไม่ลังเล
ฮะ
ไปทางเดิมใช่ไหม
ทางไหน
นี่ไงครับ
ไปดิไป รอบองค์พระเนี่ยเนาะ
เออเขาให้เลี้ยวนี่
มีห้องน้ำนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะองค์พระใหญ่อยู่นี่ เมื่อกี้เรามาจากทางไหนอะ เรามาจากหลังองค์พระตรงนู้น โค้งไปเลย เฮ้ยไปได้ไหมผิด อย่างนี้
ตรงไหนเนี่ย
ไหน
นู่น
นู่นเหรอ
นี่ ไปนี่ก็ได้นั่นก็ได้เนี่ยสองทาง
นี่
เรือทางนี้นี่ทางนี้
มีท่อด้วยท่อ นั่นแหละโค้งไปเลยโค้งรอบเนี้ย เมื่อกี้เราย้อนสอนมานี่เนาะ ฮะ นี่สวยนะ ร่มรื่นดี ครับ นะปั่นสบายนะ
ชิว
ถ้าปรับเบาะให้หลักคาให้พอดีกับขานะ มันจะ
มันจะไม่เมื่อย
ไม่ตึงมากให้มันหย่อนๆหน่อยๆนะ
ครับ
แขนขนาดนี้ขนาด
ให้มันเป็นอิสระ
ใช่ ตอนแรกตอนที่ขี่แรกๆอ่ะมันหย่อนไปหน่อย ก็คือต่ำไปหน่อยมันตอนปั่นจะอยู่ประมาณนี้
อ่าฮะ ไม่งั้น
จะเริ่มปวดตรงนี้ละปั่นมาสักกิโลนึง
อ่าฮะไม่งั้นไอ้พวกที่
จะเริ่มตึง
fitting กันก็จะ เขาคงไม่ไป set up กันหรอกพี่
ใช่
ไอเรา fitting กันแบบกันเองกัน
เราลองกับ
กูพักรักจำ
ไปไหนวะเนี่ย
ตรงไปเลี้ยวซ้ายน่ะ ทางออกอะ กลัว
มีการเป็นการ ส่งไม้กันนะฮะ
กลัว
<laughs> ส่งไม้กัน <laughs> กล้องหล่นนะ <laughs>
ด้วยเลย กล้องทำมาหากินนะ
อันนี้เขาก็ย้อนนี่อ๋อตรงนี้ไม่ย้อนแล้วนี่ย้อนได้
ไม่ยอม ส่วนได้
ทวนได้ ศาลาไหนศาลานู่นข้างหน้านู่น เดี๋ยวจะยกข้าม รั้วไปแล้วกันเนาะ ตรงไปเลยตรงไปเข้าตรงนู้นเลยลานจอดรถ สะพานอยู่นู่น จะขี่ขึ้นเลยเหรอ ไหวเปล่าเอาเลย <laughs> ได้ไหม ใช้เกียร์ ฮะ ขึ้นป่ะเมื่อกี้ กระแทกไหม
แทกไหมกระแทกนิดหน่อย
โอ้บทชันมากเลยเนี่ย โอเคนี่เราก็เข้าทางออกนะฮะเรามาเมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้ ไปตรงนี้ โอ้โหเบรกกินมาก สุดยอด
ยังไม่ ได้กดนะ
ไป